ครับตอนนี้ก็เป็นเช้า ของวันเสาร์นะครับ ประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ อยู่ที่ บ่อตกปลา ไพล็อตนะครับ บางนานะ แต่ว่าเขาทำความสะอาดบ่อใหม่นะ ตอนนั้นมันไม่โล่งอย่างนี้นะน้ำนะ ตลิ่งเนี่ย ทางเนี้ยเต็มไปด้วย ผักอะไรก็ไม่รู้ผักหญ้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะตอนนี้เขาทำ ใหม่โล่งเลยฮะ เวลาเอา ปลาเข้านะครับเก็บปลาเข้ามา ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนนี่แต่โหต้องลากขึ้นนะ หามาหาชะโดครับวันนี้ ชะโดครับ
ตกปลาอยู่
ชะโดไพลอตครับผม
ไพล็อตบางพี อุ้ยอุ้ยเข้ากอ เข้ากอ อุ้ยเข้ากอ
ยกเลยครับ <laughs> กิโลดูดิ จับดิกิโล ฮะ2 โลเอง ครับหมดเลย
2 โล
นี่ หายไปเลยเนี่ย อย่า เมกะแบท อ่ะยกให้